อ๋อม อรรคพันธ์ วางแผนจัดงานแต่งภรรยาปีหน้า จุกอกเมื่อเพื่อนสนิทเผยอ๋อม อรรคพันธ์ เตรียมแพลนจัดงานแต่งดาเรียเชฟฟลุคภรรยาอย่างเป็นทางการในปีหน้า วางแผนไว้หมดแล้ว แต่เกิดเรื่องสุดเศร้าเสียก่อน เป็นการสูญเสียที่ทำเอาหลายๆคนใจสลายกับการจากไปของอ๋อม อรรคพันธ์ พระเอกขวัญใจแฟนๆ ที่จากไปด้วยวัย สามสิบเก้า ปี สร้างความเสียใจให้กับแฟนๆ เพื่อนๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวและภรรยาที่รักโดยมีการเปิดเผยว่าอ๋อม อรรคพันธ์คบหาดาเรียสาวชาวโปแลนด์มาพักใหญ่แล้ว และมีการแต่งงานกันในช่วงที่อ๋อมพักจากงานแสดงเพื่อไปรักษาตัวล่าสุดไต้ฝุ่นตากเพชรได้ออกมาเปิดเผยว่าพี่ชายคนสนิทตั้งใจที่จะจัดงานแต่งกับภรรยาในปีหน้า ครั้งสุดท้ายที่ได้เจอพี่เขาเขาบอกว่าถ้าเขารอดไปได้ให้มางานแต่งเขาด้วย ลงวันที่ไว้แล้ว แต่ก็ไม่นึกว่าจะมีวันนี้ คิดว่าถ้าเราได้ฉลองพี่อ๋อมในวันนั้นทุกอย่างมันจะสมบูรณ์แบบกว่านี้ เพราะพี่อ๋อมเป็นคนที่สมบูรณ์แบบทุกอย่างในชีวิต เรื่องงานประสบความสำเร็จ พี่เขาบอกว่า ยี่สิบหก มีนาปีหน้าเขาจะจัดงานแต่งกับดาเรีย ที่ผ่านมาผมเจอดาเรียมาตลอด เขาบอกว่าให้ผมไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้เขา เขาบอกว่าจะจัดสองประเทศ คือที่ประเทศไทยและโปแลนด์